สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาและราศีมิถุน คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกันยายน 2566 ของท่านที่เกิดในลัคนาและเกิดในราศีมิถุนนะคะ คือดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ วันที่แบ่งแบบไทย มิถุนคือคนที่เกิดระหว่าง 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม การอ่านนี้เป็นการอ่านพลังงานภาพรวมของมิถุนทั่วโลกมาปนกัน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ เรื่องราวเกิดขึ้นสลับด้านสลับมุม ถ้าหากว่ามีกรณีกับบุคคลอื่นนะคะ หรือเรื่องราวอาจจะเกิดมาก่อนหน้านี้แล้ว เกิดในช่วงเดือนกันยาตามที่เราดู หรืออาจจะเกิดดีเลย์ออกไปอีก1เดือน รวมระยะก่อนหน้าเดือนนี้แล้วก็เดือนถัดไปรวมประมาณ 3 เดือนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอดูไพ่ของมิถุนหน่อยว่าคุณจะมีเหตุการณ์อะไรเด่นๆเกิดขึ้นบ้าง เรื่องหน้าที่การงานก่อนก็แล้วกันนะคะ ชาวมิถุน โอ้ มิถุนได้ไพ่ Devil ถ้ามองในแง่ดีก็ดีนะ <laughs> ถ้ามองในแง่ดีก็คือ คุณอาจจะมีการได้เซ็นสัญญาการเข้าทำงานในที่ใหม่บางคนบางท่านนะคะ เพราะว่า Devil มันเป็นพันธสัญญานะ อาจจะได้ไปเซ็นสัญญา อาจจะได้เข้าทำงาน แล้วก็ไพ่ใบนี้มันโดดเด่นเรื่องงานกลางคืน คนที่ทำธุรกิจกลางคืน คนที่ทำธุรกิจสีเทา คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ วัตถุมงคลหรืออะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ มีเหตุให้ได้ไกลบ้าน มีเหตุให้ได้เดินทาง เพื่อที่จะไปเริ่มต้นงานใหม่ ที่อยู่ไกลๆบ้าน บางคนจะได้งานทำนะ ใครที่ว่างงานอยู่จะได้งานทำแต่คุณจะได้ไปไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะคะ ใครที่จะลงทุนทำธุรกิจผู้อ่านก็มองว่าคุณ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสในระยะกันยานี้คุณอาจจะกำลังมองหาหุ้นส่วนกำลังจะไปศึกษาดูทำเลแหล่งทำมาหากิน หรือว่าแหล่งที่คุณจะตั้งร้าน แหล่งที่คุณจะไปเปิดธุรกิจนะคะ บางคนกำลังมีความคิดว่าอยากจะจับธุรกิจกลางคืน ร้านเหล้าร้านอะไรพวกเนี้ยนะคะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธา วัตถุมงคลอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน นี่ค่ะกำลังเก็บเงินอะกำลังจะลงทุนอะนะคะ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงธุรกิจสีเทาหรือธุรกิจมืดอะไรอย่างที่ผู้อ่านบอกหรอกนะคะ มันเป็นธุรกิจอะไรก็ได้ ธุรกิจเกี่ยวกับพวกร้านขายโลงศพ ร้านขายเครื่องบวชพระนะคะเครื่อง สังฆทานหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ บางคนกำลัง จะลงทุนทำสิ่งนั้น หรือแม้แต่ธุรกิจทั่วๆไปก็ได้เช่นกันแต่มันเด่นในเรื่อง มืดๆไง ไปไกลบ้านอ่ะหันหลังให้กับหันหลังออกจากบ้านอ่ะ ดูดิบางคนไปถึงต่างประเทศเลยอ่ะนะคะ ธุรกิจออนไลน์ก็ได้นะเด่นที่ธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการสื่อสารธุรกิจเกี่ยวข้องกับแฟชั่นเสื้อผ้าผู้หญิงอาหารเสริม ธุรกิจเกี่ยวข้องกับสีมืดสีดำสีเทาว่าไปแล้วเนาะถ้าเกิดเป็นสายข้าราชการเนาะข้าราชการไปได้เรื่อยๆมีโอกาสได้เดินทางไกลอาจจะไปส่งเพื่อนร่วมงานไปทำงานที่อื่นก็ได้นะมีการขยับขยายมีการขยับขยายหรือไปตั้งต้นใหม่เช่าที่เซ็นสัญญาเช่าที่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะอันนี้มันคือการลงทุนอยู่แล้ว ข้าราชการมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเอางี้เนาะส่วนเนื้องานของคุณก็คือไปเรื่อยๆยังไม่โดดเด่นอะไรนะคะ ทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆตามแบบฉบับของมนุษย์เงินเดือนนะคะ โอเคนี่ไงมันมีเพื่อนมันมี ทีมเวิร์กทีมงานใหม่ๆเข้ามาเนี่ยค่ะคุณอาจจะได้เพื่อนร่วมงานใหม่อาจจะได้คู่ค้าธุรกิจใหม่ๆมีการเซ็นสัญญามีการพบปะเจอกันเนาะทีนี้เรามาดูการเงินกันบ้าง อุ้ย มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ด้วยแหละมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์นะเนี่ยคุณจะได้จับเงินก้อนมันอาจจะก้อนเล็กๆแต่มันก็โอเคนะคะการเงินของมิถุนค่ะ <laughs> แต่ค่าใช้จ่ายทำไมมาคือได้รับทรัพย์แล้วก็จ่ายออกไปก็ไม่รู้ว่าคุณจะจ่ายอะไรบ้างแหละระวังนะคะคุณได้รับแค่เหรียญเดียวแต่คุณจ่ายไป5เหรียญเพราะนั้นระวังค่าใช้จ่ายตัวเองดีๆได้รับแล้วอย่าเขาเรียกอะไรอย่ามัวแต่ดีใจเพราะว่ามันจะติดลบนะคะค่าใช้จ่ายคุณเยอะคุณมีอะไรต้องจ่ายเยอะแล้วมันมีเดวิลเข้ามาตั้งแต่ใบแรกเลยอ่ะมันเป็นกิเลสเนาะสิ่งที่เราต้องจ่ายสิ่งที่เราอยากได้หรือว่าความลุ่มหลงในอะไรบางอย่างทำให้เราพลั้งเผลอหรือจ่ายไปโดยที่อาจจะยังคิดไม่ทันซึ่งใบนี้มันทำตามใจอ่ะมันเป็นแรงปรารถนาเนาะแล้ว3ใบนี้มาด้วยกันแบบนี้คือแบบ ถ้าไม่มีสตินะมีโอกาสกระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะคะ เช็คดีๆนะเรื่องการเงินเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางไกลอาจจะหมดไปกับการเดินทางไกลก็ได้นะการเงินมีเข้ามานะคะแต่ก็มีจ่ายออกไปเป็นเรื่องปกติค่ะตรงนี้ว่านมองว่ายังไม่ได้มีแบบถึงขั้นแบบจะต้องถังแตกอะไรหรอกแต่ว่าไพ่ขึ้นมาเตือนแค่ว่าให้เราระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแค่นั้นเอง อย่างเช่นเราไปเจอสินค้าลดราคาอย่างเงี้ยเราจะกว้านซื้อกว้านซื้อรู้ตัวอีกทีคือแบบเราซื้อไปเยอะมากโดยที่มันยังไม่ได้จำเป็นนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสูญเสียเงินไปโดยที่ยังไม่ถึงเวลาที่จำเป็นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังภาระหนี้สินด้วยเนาะอาจจะมีการไปประนอมหนี้หรือไปหาวิธีการที่จะเคลียร์หรือพักชำระหนี้หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ เรื่องอะไรอีก เรื่องสุขภาพนะคะมิถุนค่ะ โรคลม ลมทุกอย่างเลยนะเป็นลมลมดันกระเพาะโรคลมชักโรควิงเวียนหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม โรคภูมิแพ้แพ้อากาศนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ขอไปแพ้อากาศนะคะ <laughs> แพ้อากาศนะคะแพ้ฝุ่นแพ้เหงื่อตัวเองแพ้น้ำแพ้ฝุ่นแพ้ทุกอย่างแพ้ได้หมดเลยเนี่ย3ใบนี้มันเป็นโรคผิวหนังนะเพื่อนๆเอ้า2ใบนี้เป็นโรคผิวหนังอ่ะ3ใบสิถูกละ นี่คือโรคผิวหนังนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนัง เชื้อราได้หมดเลยเกิดขึ้นได้หมดเลยนะคะรวมไปถึงโรคระบบภายในด้วยนะ ระบบภายในเกี่ยวข้องกับลำไส้กระเพาะอาหาร ระบบขับถ่าย ระบบสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็ระวังบาดเจ็บขา ระวังขาดีๆ เดี๋ยวมันจะมีการบาดเจ็บบริเวณ หัวเข่าลงไปถึงเท้า ถ้าไม่ใช่การบาดเจ็บเป็นแผลก็มันก็อาจจะแบบบวมเคล็ดเลือดไม่ไหล เลือดไหลลงแล้วมันไม่ไหลขึ้น ตกบ่ายมาขาบวมขาหนักหรืออะไรประมาณนี้นะคะ โอเค มาดูเรื่องความรักบ้างนะคะ ชาวมิถุน ถ้าคุณกำลังแอบชอบใครอยู่ พึงรู้ไว้เลยว่าคุณมีคู่แข่งเยอะมาก ถ้าคุณกำลังแอบชอบใครอยู่นะ คุณมีคู่แข่งเยอะมาก คุณมีศัตรูหัวใจเยอะมากนะคะ เนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนเดียวที่มาชอบคนคนเดียวกันกับเรา อันนี้ในกรณีของคนโสดนะคะ แอบชอบใครอยู่หรือเปล่า คู่แข่งเยอะเนาะ เป็นคนต่างชาติได้นะคะเนี่ย เป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือแอบรักใครในโลกออนไลน์หรือเปล่าเอ่ย แต่ถ้าคนที่มีคู่แล้ว เดี๋ยวนะ มันเพิ่งขึ้นไปแรก เดี๋ยวเพื่อนขออีก คนที่มีคู่แล้วนะคะ มิถุน อ่ะ หนักนะ ทำงานหนักนะคะ ความสัมพันธ์หนัก เดี๋ยวยังตอนนี้ยังไม่ดูไม่ออกว่าความสัมพันธ์มันหนักไปในทิศทางไหนเนาะ รู้แต่ว่าบรรยากาศหัวใจของคุณมันรู้สึกหน่วงๆหนักๆนะ ตอนนี้อาจจะเพราะระยะทางที่ไกลกันหรือเปล่า บางคู่อยู่ไกลกันไหมคะ อยู่คนละที่ต้องหรือมีเหตุที่จะต้องแยกกันอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้ วันนี้ที่ผู้อ่านปล่อยคลิปไปมันปลายสิงหาเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูช่วงกันยาก็ได้ว่ามันจะมีเหตุให้เรากับแฟนของเราต้องแยกกันคนละทางไม่ได้แยกเลิกกันนะคะหมายถึงว่ามีหน้าที่การงานที่ต้องไปคนละทางต้องแยกกันอยู่คนละบ้านนอนคนละที่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นนี่มันหมายถึงการทำงานหนักทำงานหนักเพื่อครอบครัวนะคะ ทำงานหนักมาก เรื่องความรัก <laughs> โอเคแหละทำงานหนักเพื่อครอบครัว ถ้าไม่ใช่กรณีที่คุณแยกกันอยู่นะคะเนี่ยทำงานหนักเพื่อครอบครัว หนึ่งใบสุดท้าย โอเคทำงานหนักเพื่อครอบครัวจริงๆค่ะความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาอะไรนะคะมีอันนี้มีอันนี้มันก็ สื่อถึงรักสามเศร้าแต่ว่านะตรงเนี้ย มันไม่ใช่รักสามเศร้ามันเป็นบรรยากาศของคนที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัวสู้เพื่อครอบครัวสู้เพื่อคนในครอบครัวสู้เพื่อแฟนก็ได้ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานกันก็สู้เพื่อคนรักสู้เพื่อแฟนหรือสู้ทำงานเก็บเงินเพราะอยากจะแต่งงานเพราะสองใบนี้คือการแต่งงาน สามใบนี้คือการแต่งงานนะคะอันนี้รักกันมากถ้าจะจับโยงจากไพ่ชุดที่แล้ว นี่เสพติดกันมากรักกันมากแล้วก็อยากแต่งงานกันมันทำให้คุณต้องรีบหาเงินอะประมาณนั้นนะคะ ส่วนคนโสดก็อย่างที่บอกไปคนโสดบางคนก็แอบรักเพื่อนร่วมงานนะเนี่ย โอเค ไปดูเรื่องต่อไปนะคะ เรื่องต่อไปหมายถึงว่าเรื่องทั่วๆไปที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากเตือนอยากบอกว้าวสามเหรียญสามเหรียญสาม ถ้วยนะ นี่คุณกำลังคุณก็ถ้าเรามีความพยายามนะคะ คือไพ่เขาจะไม่คือไม่อยากที่จะพูดอะไรที่มันดูอวยเกินไปเนาะเพราะชีวิตมนุษย์มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้น ถ้าเรามีความพยายามแล้วเรามีความอดทนมากพอนะ คือความสำเร็จมันจะเป็นของคุณ คือไพ่เขาจะออกแนวเนี้ยเขาจะออกแนว ออกเหมือนวิทยาศาสตร์อะถ้าคุณตั้งใจถ้าคุณพยายามคุณก็จะสำเร็จ ถ้าคุณขี้เกียจคุณก็จะล้มเหลวเขาก็จะออกมาแนวนี้ของเขานะ ไพ่ยิปซีจะไม่ใช่แบบนั่งทางใน ไม่ใช่แบบร่างทรงนะคะ ที่จะแบบว่าทายออกมาได้เลยไพ่ยิปซีเขาจะว่าไปตาม เหตุและผลของเขานั่นแหละนะ อันเนี้ยถ้าคุณอดทน ถ้าคุณพยายาม ถ้าคุณไม่ย่อท้อในสิ่งที่คุณคิดจะทำอย่างที่บอกตอนแรกว่าใครที่อยากจะลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรนะคะ พยายาม คุณจะต้องรับบทหนัก คุณต้องเจอกับวิกฤตอะไรมากมาย มันทำงานหนักอยู่แล้วชีวิตมนุษย์ แต่ถ้าคุณไม่ละทิ้งความพยายามคุณก็จะประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้ดีมากนะคุณจะได้ผู้ช่วย คุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ใครที่ค้าขายคุณจะได้ลูกค้าที่ดี คุณจะได้ลูกค้าจากต่างประเทศด้วย จากต่างถิ่นต่างแดน เป็นที่รู้จัก โดยเฉพาะใครที่รู้จักโปรโมทงานของตัวเองผ่านสื่อโซเชียล เพราะว่าใบนี้คือโลกออนไลน์นะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองชัยชนะ หรือว่าได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงส่งเลี้ยงรับอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มีอะไรอีกเอ่ยที่ไพ่อยากบอก ความวุ่นวาย จุกจิกวุ่นวาย ปรับ อันนี้ความวุ่นวายของสังคมค่ะ ใบนี้คือความวุ่นวายของสังคม เพราะว่าในสังคมหรือในองค์กรหรือในอะไรในชีวิตประจำวันเราอ่ะ มันมีผู้คนมากหน้าหลายตาแล้วต่างคนต่างมา ต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างนิสัยแล้วมาอยู่มาเจอกันอ่ะ มันก็จะตีกันแบบเนี้ยนะคะ แล้วใบนี้ปิดท้ายมาเป็นไพ่ของการรักษาสมดุล เป็นไพ่ของการ ให้แบบ ระงับสติอารมณ์ <laughs> ประมาณนั้นนะคะไพ่บอกว่าให้เรา ใจเย็นๆมีสติปรับสมดุลของตัวเองให้ได้ คืออย่าไปเคร่งกับอะไรมากไป แต่ก็อย่า ไปหย่อนยานกับอะไรมากไป คือให้มันอยู่ในทางสายกลางให้พอดีนะเท้าข้างหนึ่งจุ่มน้ำเท้าข้างหนึ่งอยู่บนบก แล้วก็เทน้ำสองแก้วถ่ายไป คือถ่ายโอนหัวใจถ่ายโอนความรู้สึก ถ่ายโอนอารมณ์จิตใจ ปรับสภาพความรู้สึกนึกคิด ปรับอารมณ์และจิตใจของตัวเองให้อยู่ในสภาวะที่สมดุลที่สุดนะคะ หลักๆเลยคือสรุปง่ายๆ คือเดินทางสายกลางกับเหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆ นานารอบตัวเรานะคะ มันยังหมายถึงการรักษาสุขภาพด้วยนะคะ การบำบัดด้วยธรรมชาติเพื่อรักษาให้ร่างกายของเราพอดี การทำงานกับการพักผ่อนให้พอดีกัน หรือพยายามหาเวลาเพื่อที่จะเยียวยาตัวเองบ้าง เพราะว่าชีวิตประจำวันคุณเป็นแบบนี้ แบกอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้นะคะ เขาอยากให้คุณถ่ายเทความหนักๆออกไปบ้างนะคะ หนึ่งใบปิดท้าย หนึ่งใบปิดท้ายให้กับชาวมิถุนโอ้ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะหนึ่งใบช่วงนี้เดี๋ยวจะดูโชคลาภให้นะโอ้หนึ่งใบปิดท้าย อะไรที่ทิ้งได้ก็ทิ้ง อดีตที่มันเจ็บปวดก็ทิ้งไปอย่าเอามาเก็บใส่ใจอะไรมากนะคะ อะไรที่มันเจ็บปวดอะไรที่มันล้มเหลวนะคะ อะไรที่มันล้มเหลวอย่าท้อเพราะว่าคุณจะได้ฉลองชัยอ่ะคุณจะได้ฉลองชัยนะเนี่ย ดูสิมีแต่โชคลาภทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่เงินที่มันจะเพิ่มพูนเข้ามาทั้งนั้นเลย นี่มีแต่ความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้คุณเจ็บปวดที่มันเป็น อะไรเป็นเรื่องราวที่ผูกคุณเอาไว้ไม่ให้คุณเดินหน้าได้อะคุณต้องก้าวออกจากมันให้ได้ นะคะ อะไรที่เจ็บแล้วก็ให้มันเจ็บไปก็เป็นบทเรียนของเราอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะมาขอโชคลาภให้กับชาวมิถุนหน่อยนะคะ มิถุนในช่วงเดือนกันยายน 2566 โชคลาภจะมีไหมจะมาจากทางใด ถ้าต้องการเสี่ยงดวงเอาชัดๆไปเลยว่าเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงดวงนะคะ ว่า ไม่เด็ดเลยถ้ามาอย่างนี้นะ เดี๋ยวนะ โชคลาภจากการเสี่ยงดวง ไม่เด่นนะเพื่อนๆมันไม่เด่นนะคะเพื่อนๆดูดิ จากหน้าไพ่อ่ะมันเนี่ยมันเป็นความไม่รู้อิโนอิเน่นะไพ่ใบนี้นะคะอันนี้ไม่ได้ผู้อ่านไม่ได้ว่าเพื่อนๆนะหมายถึงว่าความหมายของไพ่อ่ะมันไม่รู้อิโนอิเน่คือมันไม่รู้จะไปทางไหนมันมืดบอด มันมืดบอดนะคะ สิ่งที่เรารอคอยหรือว่าสมมติว่าเราอยากจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงเลขอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าไม่มีความชัดเจน แล้วทีนี้ไม่มีความชัดเจนคือบางทีใจมันรักอะใจมันรักมันอยากทำมันอยากเสี่ยงมันอดไม่ไหวก็ทำได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเศร้าอะนะคะถ้าได้คือได้ไม่คุ้มเสียอะไรประมาณนี้มันเศร้าแล้วไพ่ใบนี้คือ ไพ่จรไพ่จรหมายถึงว่า ชีวิตไม่มีหลักปักฐานอะไรคือล่องลอยไปเรื่อยๆแต่มีความสุขที่ตัวเองได้ทำแต่มันไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันกลับมาประมาณนั้นนะคะไพ่จากการเสี่ยงไม่เด่นแต่ไพ่จากการอดทนพยายามของคุณจะนำโชคมาให้คุณ นะคะไพ่ของความอดทนพยายามในการทำงานของคุณจะนำโชคมาให้คุณ แต่ถามว่าคุณจะเสี่ยงได้ไหมก็ up to you นะคะคือมันแล้วแต่เพื่อนๆเลย <laughs> จะตัดสินใจแต่ผลออกมาคือมันได้ไม่ค่อยคุ้มเสียเท่าไหร่คือได้ก็อาจจะได้น้อยแต่เราลงทุนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้า อันนี้ต้องดูที่ดวงส่วนตัวอีก ครั้งหนึ่งนะคะอันนี้มันไม่สามารถที่จะฟันธงอะไรได้หรอกกับภาพรวมแบบนี้เพราะว่ามิถุนมีเป็น10 10 20 30 50 60 ล้านคนทั่วประเทศทั่วโลกอะนะคะ มันจะโชคไม่ดีไปทุกคนเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะผู้อ่านเองก็ราศีมิถุนนะคะมันก็จะมีมิถุนคนที่เขามีพื้นดวงดีๆดวงโคจรดาวโคจรเดินดีในช่วงระยะเวลานั้นๆอยู่ที่ดวงเกิดอยู่ที่ดาวตอนที่เขาเกิดว่ามันสถิตอยู่ที่ไหนแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันราศีเดียวกันแต่ลัคนาจะต่างกันก็อยู่ที่ลัคนาของใครของมันถ้าพื้นดาวของเขาดีตอนเกิดส่งผลให้เป็นคนที่มีพื้นฐานดวงดีเกิดมาดวงดีอะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะกลายเป็นคนที่โชคดีได้ เพราะก็มีไพ่ดีๆหลายใบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ประมาณนี้ไม่งงเนาะ <laughs> ผู้อ่านเองก็บางทีพูดไปก็งงไปงงคำพูดตัวเองนะกลับไปกลับมา อ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ตรงใจไม่ตรงใจหรือว่าทำนายผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สามารถเอาไปตัดสินอะไรได้ชีวิตจริงนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวมิถุนทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ